สวัสดีทุกคนเรากลับมาแล้ว
こんにちは หัวลุงมันหมาเลยดูนะมันมีเห็นไหมมันมีหูข้างๆด้วย
สวัสดีทุกคน
ยังไงมองยังไงยังไงเนี่ยคนมันค้างเนี่ย แต่เราเลยไปทำเนี่ยคนจะค้าง มันก็ค้างค้างทุกอย่างสวัสดีค่ะไม่จริงๆยังมีคนเข้ามาเว้ยมันก็จะขึ้นอีกทีหนึ่งตอนแบบตอนเขาออกจากห้องตอนแบบหลับแบบ3 กี่เลย สวัสดีทุกคน ไลฟ์อยู่นะคะ ไลฟ์อยู่นะคะแต่ว่าไม่เห็นกล้องหลังค่ะ สวัสดีทุกคน มันค้างแล้วเนี่ยเห็นไหมมันออก มันค้างหมดแล้วต้องออกจากห้องก่อน แต่เรา ใครกดดี หายค้างยัง ยังจะไม่ค้างคือจริงๆไม่มีคนเข้ามาเว้ยไม่มันค้างจริงๆพี่ มันค้างหรอ มาไลฟ์อยู่เด้อ มันค้างหรอต้องเปลี่ยนไปเอง พี่เนาะพี่นนท์ ไม่คือมันค้างแต่ของขวัญมันไม่ค้างเห็นไหมดาวมัน99แต่วันนี้18คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจเลย คือไม่ใครอยากรู้ใช่ปะเป็นเหมือนพี่เขาแบบไม่น่าสงสารเลยอ่ะบอกกองคือดี ทุกคนอย่าไปบอกพี่ออนนะว่าพวกหนูจะไปหาพี่ออน ทุกคนหนูกลับมาแล้ว คือนี่คืออะไรคือแบบมันไม่คือหรอคือไม่ใช่ไม่มันมีเยอะมันมีแต่ว่ามันนั่นให้ไม่ทุกคนเดี๋ยวหนูกลับมาใหม่นะเราก่อน พี่มันค้างอ่ะ มันค้างเนี่ย ต้นหนูกลับมาแล้ว ดูดิหนูแบบสวยอ่ะ ลิปจางมากเกินเจ็บลิ้นมากแล้วกัดลิ้น
พี่มันค้างอีกแล้ว พี่ดู
เอ้ยเป็นอะไรเนี่ยไม่มีคนเข้ามาดู
ไม่มันค้าง
ไม่ได้ไม่ได้เปิดดิ
ได้เข้าไปเอาโทรศัพท์ไปแล้ว
ไม่เปิด
แต่ว่าตอนนี้คนนอกเห็นแล้วว่าเราไลฟ์อยู่แต่ว่า
ทำไมมันค้างทุกคนไม่เห็นอะไรเลย ฉันไลฟ์แอมอยู่แต่ว่า ไลฟ์มันค้างทุก
เปิดแอปให้หน่อย
สวัสดีไลฟ์ค้าง สวัสดีไลฟ์ค้าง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 สวัสดี สวัสดีไลฟ์ค้าง เอ้าแต่ว่าเราจะไปแล้ว ไม่มา ไม่หน่อย
18 วายดู ยูดู
มันขึ้นมาแต่เธอเห็นเขาบอกอะทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ที่ฉันเล่นเขาอยู่เนี่ย
ทำไมมันมีคนดูแค่หนึ่งคนเลย
เอาพี่มาฉันทำมาเขาอยู่กันหมดเลย
เราต้องไลฟ์ใหม่อีกรอบเหรอ แล้วก็ปิดแอป เดี๋ยวกำลังไลฟ์อยู่ได้ยอดน่ารักมาก ค้างไม่ดู
มันเนี่ยมันขึ้นอ่ะ
แล้วมันก็ขึ้นคนดูหนึ่งนะแล้วมันก็ค้าง ไม่มันค้างเหรอเนี่ย
ฉันได้ลบแอปไปแล้ว
ไม่ได้ลบแต่ว่าเดี๋ยวไงสไลด์สไลด์สไลด์ออกแล้วสไลด์สไลด์คนบอกวันนี้จะไม่ได้ไลฟ์ ไม่ได้ลบแต่ว่า ไม่ได้อ่ะ
ก็เราคุยคนเดียวไปเลย ไม่ต้องอ่าน
ใช่ไหมทุกคน ฉันเป็นวันไหนพรุ่งนี้ได้ปะวะ
ได้
ทำไม มันมีคน โอเคทุกคนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาไลฟ์นะคะวันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ